สวัสดีครับ วันนี้ครับผม Microsoft Teams นะฮะ เราลองดูตรงที่ 3 จุดตรงนี้นะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ More Action จะมีตรงนี้เลยครับมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Meeting Option นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ คลิกเข้าไป Meeting Option นี่ครับ เปิดการตั้งค่าขึ้นมาบนทีมตรงนี้เลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ว่ามีใครบ้างที่จะเข้ามาร่วมประชุมได้เลยนะฮะ เปิดให้ทุกคนหรือเฉพาะบุคคลในองค์กรเท่านั้นนี่นะครับ หรือจะมีเรื่องของการประกาศว่าใครบ้างนะครับเข้ามาออกไปนะครับ ใครบ้างสามารถ present เนี่ย ตอนนี้เป็น everyone ก็เปลี่ยนเป็น only me ก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี้ฮะ ปิดไม่ให้เปิดไมโครโฟนก็ได้นะครับผมอันนี้นะครับ ถ้าตอนนี้บอกว่า ยอมให้ ผู้เข้าร่วม unmute ตัวเองได้นะครับ ถ้าเราปิดปุ๊บนี่ครับ กด save ไปนะฮะ ผู้เข้าร่วมไม่สามารถที่จะเปิดไมค์ตัวเองได้ครับผม ตอนนี้มาง่ายๆครับผม setting นี่ฮะ3จุดนะครับ meeting option ครับผม